อ๋อมสกาวใจถูกลอตเตอรี่เจ้าพ่อจอมทัพน้องกระดิ่งให้โชค ปังถูกงวดจริงๆสำหรับคุณแม่ขาสวยอ๋อมสกาวใจ หลังจากผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดล่าสุด หนึ่ง กันยายนออกมา เพราะว่าแม่อ๋อมถูกรางวัลอีกแล้ว คราวนี้เป็นรางวัลเลขท้าย สอง ตัว ได้เงินรางวัลไปพอกรุบกริบ โดยอ๋อมสกาวใจได้โพสต์ว่างวดนี้ทั้งเจ้าพ่อจอมทัพและน้องกระดิ่ง ให้โชคแม่ทั้งคู่ตามแคปชั่นว่า เย้เย้เย้เจ้าพ่อจอมทัพมาอีกแล้วนะ จากงานศิลปะเป๊ะมาก งวดนี้กรุบกริบเลขท้าย สอง ตัว แปดสาม และน้องกระดิ่ง สามสอง เบาๆ งวดนี้น้องกระดิ่งคุยมาเยอะเลย งวดหน้าน้องกระดิ่งขอตรงๆเลยนะลูก แม่อ๋อมนั่ง เอ็ม อาร์ ที ไปขึ้นเงินซะหน่อย งวดหน้าเจ้าพ่อจอมทัพกับน้องกระดิ่งแม่อ๋อมขอเป๊ะๆตรงๆเลยนะ ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี เจ้าพ่อจอมทัพและน้องกระดิ่งที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ ใครถูกบ้างรายการตัวหน่อยค่ะ เลื่อนดูรูปไม่เห็นตามที่วงสีแดงค่ะ ขอขอบคุณภาพ ไอ จี แอทอ๋อมสกาวใจ ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ